แม่โทมัสให้ดูนะคะทุกคน การเก็บหญ้านะทุกคน คนที่เยอรมันนี้เขาไม่ปลูกข้าว ปลูก พวกผักนะทุกคน คนที่เยอรมันเขาจะปลูกหญ้าเนี่ยค่ะ หญ้าพวกนี้เขาจะเอาไปให้เป็นอาหารพวกวัวนะทุกคน เพราะคนที่เยอรมันนี้ เขาทำฟาร์มวัวนมนะทุกคนนะ เขาก็จะเก็บหญ้าพวกนี้เอาไปหมักไว้นะ เป็นหญ้าแห้งหญ้าหมัก เอาไว้ให้วัวกินช่วงฤดูหนาวนะทุกคน สำหรับคนที่ทำฟาร์มวัวนมน่ะ ก็จะเก็บเกี่ยวประมาณนี้ เครื่องมือเกษตรกรเขา สุดยอดนะทุกคน เดี๋ยวแม่โทมัสให้ไปดูชมเมืองทางด้านนั้นนะทุกคน สวยงามค่ะ